เบียร์ถูกตราหน้าว่าเป็น 18 มงกุฎ แถมความหวังจะตามหาพ่อก็สั่นคลอน เธอไม่อาจรู้ได้เลยว่าจะได้รับการยอมรับหรือไม่ แว่วข่าวร้ายว่าพ่อสั่งห้ามบอกที่อยู่ และไม่เอาลูกคนนี้ ยิ่งไปกว่านั้น เธอบอกว่าชีวิตหลังกำแพงสูงในวันนี้ เป็นเพราะต้องมารับกรรมแทนเพื่อน ปมลับของโจร และเมื่อเราไปตามเจอพ่อของเธอ ความจริงเปิดเผยว่า เธอคือคนคุก สีหน้าของพ่อก็เปลี่ยนไปในทันที เรื่องเริ่มจากผู้หญิงคนนี้ครับ เธอชื่อเบียร์อายุ 32 ปี ต้องติดคุกคดีรับของโจรนานถึง 8 ปี เธอยืนยันเสียงแข็งตอนเล่าให้อีเต้ยฟังว่า เธอไม่รู้เรื่องอะไรเลย กรรมที่ต้องมาชดใช้เพราะเพื่อนทั้งหมด เพื่อนที่รัก สุดท้ายโดนหักเหลี่ยมโหด เธอเล่าว่าตอนนั้นเห็นใจเพื่อนที่ไม่มีที่อยู่ เลยให้มาอยู่ที่บ้านอีกหลังของเธอ วันหนึ่งตำรวจมาเจอของกลางในบ้านที่เธอให้เพื่อนพัก การเป็นเจ้าของบ้านเลยต้องตกกระไดพลอยโจรทำให้เธอต้องโดนจับมาด้วย เธอพูดทั้งน้ำตา อยากกลับบ้านไปหาแม่ เพราะแม่อยู่คนเดียว อยากดูแลแม่ ความใจดีครั้งนั้นกลายเป็นบทเรียนราคาแพง ที่ทำให้ต้องมาอยู่หลังกำแพงสูงโดยไม่ทันตั้งตัว ชีวิตนี้ที่มีแต่แม่ก็ได้ตกตะกอนหลายๆอย่าง รวมถึงสิ่งที่ขาดหายไปอีกอย่าง คือเรื่องพ่อ เบียร์บอกว่าเคยตามหาพ่อเจอตอนอายุ 15 ปี ได้กอดกันแค่ครั้งเดียว ก่อนที่เธอจะไปทำงานต่างจังหวัด พอกลับมาก็ไม่เจอพ่ออีกเลย เธอบอกว่าแค่ได้เห็นหน้าและรู้ว่าพ่อเป็นยังไง แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว ทีมงานอีเต้ยอีจันรับความหวังไว้ แล้วจึงเริ่มภารกิจ เรามุ่งหน้ามาหมู่ที่ 3 ตำบลศาลาแดง จังหวัดอ่างทอง ถามข้อมูลพ่อของเบียร์ที่ได้มา พอไปถึงบ้านผู้ใหญ่ เราเจอภรรยาผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ พาเราไปที่บ้านอดีตภรรยาของพ่อเบียร์ เมื่อทีมงานไปถึงอดีตภรรยาพ่อของเบียร์ก็รู้ทันทีว่าเป็นเบียร์แน่ๆ หลังจากนั้นแกจึงพรั่งพรูความในใจอย่างดุเดือด ถึงขั้นลั่นว่าเบียร์เป็น 18 มงกุฎ สิ่งที่ทีมงานทำได้ตอนนี้ก็คือ เปิดใจรับฟังทุกฝ่ายด้วยความเป็นกลาง ให้ความจริงนำพาและยอมรับกับคำตอบครับ จากนั้นจึงมีการต่อสายหาพ่อของเบียร์ โชคดีที่ไปทางรับสาย พอคุยกันก็ยืนยันได้ว่าเป็นพ่อของเบียร์จริงๆ และได้นัดเจอกับทีมงานเพื่อพูดคุยรายละเอียด สุดท้ายทีมงานก็เจอพ่อของเบียร์สักที เขาบอกว่าอยากไปหาลูก แต่กลัวญาติพี่น้องทางนั้นไม่ยอมรับ หัวใจที่เต็มไปด้วยความคิดถึงลูกสาว แต่พอได้ยินข่าวว่าลูกสาวอยู่ในเรือนจำ แววตาและใบหน้าของพ่อก็เปลี่ยนไปในทันทีครับ คุณพ่อจะเลือกเดินไปทางไหน จะโอบกอดลูกสาวใต้เงาลูกกรง หรือหันหลังหนีไปลำพัง ลุ้นต่อกันใน YouTube และเพจอีเต้ยอีจันนะครับ ซีรีส์นี้มี 7 นักโทษ 7 ความหวัง 7 ตอน จุดจบทั้ง 7 ที่แตกต่าง อย่าพลาดสักตอนเดียวเลยนะครับ